วันนี้ผมก็จะมารีวิวสตีเว่นเจอราร์ดมิดฟิลด์ที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ ส่วนใครชอบมิดฟิลด์กองกลางตัวไหนก็สามารถเม้นบอกกันมาได้ครับผม ไปดูค่าพลังของเจอราร์ดกันว่าแบบจะโหดจะเก่งแค่ขนาดไหนไปดู มาดูอันแรกเลยนะครับผม ความสามารถด้านเกมรุกอยู่ที่ 87 นะครับ ส่วนการควบคุมลูกบอลเนี่ยก็คือแบบเหมือนการ control บอลนะ <coughs> อยู่ที่ 94 การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 91 ก็ถือว่าดีอยู่นะ การครองบอลเวลาเลี้ยงบอลอยู่ที่ 93โอ้ดีอยู่ การส่งบอลสั้น 93 นะครับผม อุ้ยก็ถือว่าดีนะ ส่วนการส่งบอลยาวนี่ โอ้โห 99 แม่นจัด การจบสกอร์อยู่ที่ 90 นะครับ ส่วนการโหม่งเนี่ยอยู่ที่ 89 ลูกตั้งเตะอีก 95 ลูกตั้งเตะนี่ก็คือแบบเหมือนว่าเราเปิดมุมฟรีคิกอะไรประมาณเนี้ย ลูกโค้งอยู่ที่ 91 นะครับผม โอ้แปลใหม่ขนาดนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดติดตาม YouTube ไปบังเดอร์กาม แล้วก็ความเร็วอยู่ที่3เอ้ยอยู่ที่ 93 นะครับผม ก็ถือว่าเร็ว ก็ถือว่าเร็วอยู่อะสปีดต้นอยู่ที่ 90 ส่วนพลังในการยิงโอ้โห99เลยนะ ก็ถือแบบโคตรแรง โคตรแรงเลยแหละ กระโดดอยู่ที่ 90 ส่วนการเข้าปะทะอยู่ที่ 96 โอ้โห ได้อยู่ สมดุลร่างกายอยู่ที่ 84 นะครับผมสำหรับเจอราร์ดความสามารถในเกมรับ 82 82เหรอ ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่มันไม่ถึงว่าดีมาก ส่วนการแย่งบอลอยู่ที่ 85 ความดุดัน 89 ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนที่เหลือผมจะไม่แบบไม่หยิบยกมาอธิบายนะ เพราะว่ามันแบบมันไม่ได้สำคัญอะไรอะเข้าใจปะ
Four added minutes. And Gerrard!
Face to face with all our fears, learn our lessons through the tears, made memories that we will never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, face to face with all our fears, learn our lessons through the tears, made memories that we will never fade. One day my father, he told me, son, don't